สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ โอ้โห อะไรกันเกิดขึ้นนะครับผมมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยพ่อแม่พี่น้องนะมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
การทำก๋วยเตี๋ยว
อืม
หนึ่งวิต่อสิบถ้วยนะครับ
อือหือ อื้อหือ
เวลา ไวสุด
มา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 พ่อแม่พี่น้องนะมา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 
เพราะว่าค่อยค่อยเคยกินแต่มะระค่อยเนี่ยมันจะขมเลยไหน
อือหือ
เจ้ามีขมเนาะ
คนมาเรียงคิวอะไรกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาเรียงคิวอะไรกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เพียบเลยนะครับผมวันเกิดของลุงนะครับตรงนี้อยู่หน้าบ้านลุงนะครับรายงานสถานการณ์ด่วนๆเนอะพ่อแม่พี่น้องเด้อ รายงานสถานการณ์ด่วนๆ
เราจะรีบผลิตเอาก๋วยเตี๋ยวออกให้เร็วที่สุดนะครับ
เอาที่นี่ก่อน
ลูกค้าเยอะมากเลยนะต้องช่วยกันนะคะ
ต้อง มาดูก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ช่วยประกาศให้หน่อย
มาดูก่อนมาดูก่อนพ่อแม่พี่น้องนะครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศสดๆร้อนๆ
เป็นกำลังใจนะครับให้กับ พี่พี่ยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็ชาวบ้านเนาะ นะครับสนับสนุนให้พวกเราได้มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆทานกัน
ครับผม
โรยเองนะโรยเอง มาแบบฟ้าวค่ะ อยู่ตั้งนานก็ว่าฟ้าวน่ะ
พี่ยูทูบเบอร์ครับถ้าได้รับก๋วยเตี๋ยว
เอา เอฟ ซี เป็นไงบ้างกี่คนแล้วเนี่ย หวังเลย
จะได้
โอ้หกสิบแปด เจ็ดสิบแล้ว
สนับสนุนนะครับอาหารเครื่องดื่มนะครับ
หมดแล้วใช่ไหม ทำมาเรื่อยๆทำมา ลวกมาเออเส้นอะไรก็ลวกไม่ต้องระบุเส้น
ดูใครคิวด้วยนะ
ลวกมาลวกมาไม่ต้องหยุด
อือหือ
ไม่ต้องระบุเส้นหรอก เพื่อความรวดเร็ว
ของบรรยากาศคึกคืนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศคึกคืนโอ้ งานวันเกิดลุง ลุงนะครับโจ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 
หม้อนะให้หน่อย
บ่าวต๋อยก็ได้โอนตินนะครับแก้วหนึ่งแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องแก้วหนึ่ง
ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยววันนี้ไม่มีหมดนะครับไม่มีหมดนะ
แล้วก็ขนมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีหมดนะครับ
ครับไม่มีหมดนะครับทานกันไปเรื่อยๆนะ
อืม
ทานสายนะครับก็อิ่มถึงเที่ยงทานเที่ยงอิ่มถึงบ่ายครับถ้าบ่ายไม่หมดตอนเย็นมารับอีก
โจ้รถโจ้รถ
นะครับ นะกินให้อิ่มกันไปเลย ครับผม นะ หนึ่งถ้วยไปก่อนนะครับไปทานไปทานให้เรียบร้อยนะถ้าไม่อิ่มก็กลับมาเริ่มใหม่
บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับ
นะครับ หยิบเลยหยิบเลย คุณยายได้หรือยังครับยังคุณยายมาทางนี้ครับผม
อืม
อ่าครับครับ อันนี้คุณยายใส่ถ้วยหรือใส่ถุงครับ อ๋อคุณยายจะใส่ถุง มีแบบใส่ถุงไหมครับแม่ค้า
ไม่มีถุงค่ะ
อ๋อมีแบบใส่ถ้วยนะครับคุณยาย
ไม่มีถุงนะคะไม่มีถุง
ใส่ถ้วยอย่างเดียว ครับใส่ถ้วยเอาใส่ถ้วยเอา
อืม มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
โอ้ มาเร็วมาชักทีหนึ่งเฮ้อ
อืม
โอ้ยจะแย่อยู่แล้ว
มีอ่าไก่นะครับมีขาไก่มีขอโทษ อ่าตีนไก่นะครับผมแล้วก็อ่งขาไก่ใหญ่ๆโตๆพ่อแม่พี่น้องนะ เส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับเส้นก๋วยจั๊บก็มีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะเส้นใหญ่เส้นเล็กวุ้นเส้นก็มี โอ้ยถ้วยใหญ่ๆโตๆนะครับมีทั้งวันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องวันนี้ อุดหนุนกันนะครับผมทั้งวัน <laughs>
นี่ดูนะไม่ได้ให้น้อยๆนะคะเนี่ย
อืม อือหือ ดูนะครับให้เยอะเลยนะครับผม ถ้าถ้วยไม่ใหญ่ไม่ให้นะครับถ้วยไม่โตไม่ให้ ให้แต่ถ้วยโตๆใหญ่ๆ อือหือ โอ้โหนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะหน้าบ้านลุงนะครับผมตอนนี้นะพ่อแม่พี่น้อง นะครับพี่น้องเราก็เอาเรื่อยๆนะครับผมตักก๋วยเตี๋ยวเรื่อยๆเรียงกันทั้งวันนะครับวันนี้ทั้งวันเลยพ่อแม่พี่น้องนะเรียงกันทั้งวันเลย เอาให้อิ่มนะครับผม ถ้วยไม่ใหญ่ไม่ขายไม่ไม่ไม่ให้นะครับถ้วยไม่ใหญ่ไม่ให้นะครับ กะละมังเลยดีกว่ามั่งบอก
กะละมังค่ะ
เอฟ ซี บอกว่าถ้าใหญ่แบบนี้เอากะละมังเลยดีกว่าครับ
กะละมังค่ะ
เออ <laughs> ครับผมฟ้าหลังฝนก็บอกว่าอันนี้แหละกะละมังของ
นี่นะคะ
เออ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราตักนะคะเอฟ
โอ้ โหนะครับผมกะละมังดีกว่าถ้าแบบนี้กะละมังดีกว่า
ซีดูนะคะ
เล็กๆไม่นะครับ
ครับผม
ใหญ่ๆจัดให้
จัดให้เลยนะครับ
เล็กๆไม่นะคะบ้านนี้นะคะเล็กๆไม่เป็นนะคะ
เออ อืม เอาแล้วนะครับผมพ่อแม่น้องพี่น้องเราก็
ใครก็ได้พี่ช่วยยกถังให้หนูหน่อย
ทยอย
ถังติดแล้วติดแล้ว
โอเค ได้ยืนถนัด โอเค กินผักเยอะๆนะคะ
เอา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  เยอะๆเลย อันนี้บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับผมพ่อแม่น้อง สดๆร้อนๆอือ อืมจนกว่าจะหมดนะครับโอ้ยวันนี้ ทั้งวันนะครับวันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องเราก็มาเรื่อยๆนะครับผม ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะใครที่ยังไม่ได้รับนะใครที่ยังไม่ได้รับตอนนี้ก็มาเรื่อยๆ ขอขอบคุณนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ